สาม
ต่อมานะครับเป็นข้อ 5 นะครับ เขาให้หา v 0 t นะครับ ในวงจรนะครับ เขาให้ฟังก์ชัน v มานะครับ ก็คือ 20 cos 4t ลบ15 องศา 4 นี่ก็คือโอเมก้านะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องทำการยุบวงจรหา Z รวมก่อนนะครับ มันก็คือเอา 5 เฮนรี่กับ 10 ไมโครฟาราดมาขนานกันนะครับ แล้วก็บวกด้วย 60 โอห์มนะครับ ก็จะเป็น ZT นะครับ อันนี้ ตัว L นี่ก็คือ J omega L นะครับ ก็คือ J 4คูณ5นะครับ อันนี้ก็คือ 1 ส่วน J omega C หรือลบ J omega C ก็คือ 10 มิลลิคูณกับ 4 นะครับ ก็เอามาขนานกันแล้วก็บวกด้วย 60 ก็จะได้ 60 บวก 100 มุม 90 นะครับ กดเครื่องคิดเลขก็จะเป็น 116.62 มุม 59.04 นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ใช้ความสัมพันธ์ V กับ IR นะครับ ย้ายข้างเป็น I ได้กับ V ส่วน Z หรือ V ส่วน R นะครับ เราก็รู้ Z รวมแล้ว รู้ V จากสมการนี้ก็คือนะครับ จากเปลี่ยนจากฟังก์ชันของเวลาเป็นฟังก์ชันนี้ก็คือเอามุมของมันมาใส่นะครับ แล้วเอา Vmax มาไว้ข้างหน้า ก็จะได้ 20 มุมลบ15 ส่วนด้วย 116.62 มุม 59.04 นะครับ I ของเรานะครับ ก็จะเป็น 0.1715 มุมลบ 74.04 แอมป์นะครับ จากนั้นนะครับ V 0ก็จะเท่ากับ I คูณกับ Z ที่ L ขนานกับที่ C นะครับ วงจรที่ยุบแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ตรงนี้นี่ก็เป็นโหลดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น R นะครับ เราหา V ที่คร่อมตรงนี้ จาก V กับ IR นะครับ ก็เป็น V กับ IZ ตรงนี้นะครับ I load ก็จะได้ 0. I ที่เราได้มาตรงนี้เอามาแทนนะครับ 0.1715 มุมลบ 74.04 นะครับ เราก็ไปหา Z L ขนานกับ Z ที่ C มานะครับ ที่เราหาไว้แล้วก็จะได้เป็น100มุม 90 นะครับ ก็จะเท่ากับ เราก็จะได้ V 0นะครับ เท่ากับ 17.15 มุม 15.96 นะครับ เราเอามาแปลงเป็นฟังก์ชันของเวลาก็จะเป็น VT เท่ากับ 17.15 cos 4t ลบ 15.96 ครับโวลต์ขอบคุณครับ